วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องต้องทำยังไงฟังดูนะคะ ขออภัยในความหน้าสดนะคะ แล้วก็เหงื่อท่วมตัวเลย พอดีเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ แล้วก็ได้ไอเดียสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อนะคะสำหรับเพื่อนๆ trick แนะนำเล็กๆ น้อยๆนะคะทำได้แป๊บเดียวนะคะ เข้าใจเลยนะก็วันนี้ก็โค้ชพี่ออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่งเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการค่ะ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะอ่ะคราวนี้เนี่ยวิธีการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องนะคะ หลักการของการสร้างกล้ามเนื้อมี keyword อยู่แค่ สอง ข้อก็คือกินกับออกกำลังกายนะคะ กินกินอะไรกินโปรตีนนะคะ ออกกำลังกายออกกำลังกายยังไงก็คือ weight training นั่นเองนะคะสอง keyword เนี้ยที่จะทำให้มีกล้ามเนื้อ และอีก keyword หนึ่งก็คือในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดนะคะ และมันจะไปสร้างกล้ามเนื้อ การทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดเนี่ยเดี๋ยวเป็น part สุดท้ายที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าการกินโปรตีนนะคะ การกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องกินตามน้ำหนักตัวนะคะ แนะนำให้กินตามน้ำหนักตัวคูณ สอง ไปเลยนะคะ อย่างเช่นพี่ออยหนัก ห้าสิบ โลนะคะ ก็กินโปรตีน หนึ่งร้อย กรัมต่อวันต่อวันนะคะ เน้นต่อวันทานให้ได้นะคะ และโปรตีนที่ให้ทานเนี่ยนะคะ จะเน้นให้ทานเนื้อสัตว์ เพราะเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการและร่างกายสร้างไม่ได้ แต่ร่างกายต้องการจากเนื้อสัตว์เพื่อไปสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ เพราะไอตัวไปสร้างกล้ามเนื้อนี่เองเนี่ยแหละค่ะ มันเลยจำเป็นจะต้องได้กรดอะมิโนจากสัตว์นั่นเอง แต่ส่วนใครที่ทานพืชนะคะ ก็อันนี้ก็แอบยากนิดนึง เพราะว่ากินโปรตีนจากพืชมันสร้างกล้ามเนื้อแทบไม่ค่อยได้เลยนะคะ สร้างได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องกินในปริมาณมาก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 จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือโปรตีนจากพืชไขมันมันน้อยก็จริงนะคะ แต่พลังงานมันสูงนะคะ เช่นพวกอะไรอะอะโวคาโดหรือว่าถั่วเหลืองเต้าหู้หรืออะไรพวกนี้ค่ะพวกถั่วต่างๆธัญพืชต่างๆเนี่ยค่ะ พวก plant-based ทั้งหลายเนี่ยโซเดียมมันสูงด้วย แล้วก็พลังงานมันสูงด้วย อันนี้เวลาทานต้องระวังนะคะ สายมังสวิรัติทั้งหลายแหละนะคะ ซื้อหรือถ่ายสายเจนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้ในรูปแบบของโปรตีนนะคะทำยังไงจะกินให้ถึงนะคะ น้ำหนักตัวคูณ สอง อย่างที่พี่ออยว่านะคะ ก็คือว่ามันมีทั้งพวก instant โปรตีนนะคะ กับพวกโปรตีนที่เป็นแบบ whole food ก็สามารถเลือกทานกันได้ แต่ว่าต้องดูในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตดีๆนะคะ เพราะว่าเวย์โปรตีนมีหลากหลายมาก ทั้งในประเทศไทยเราก็ต่างประเทศนะคะ จริงๆ แอบแนะนำนะคะ โรงงานที่ผลิตดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไป โอ อี เอ็ม โรงงานชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ สารสกัดออกมานะคะ ไม่มีผลงานวิจัย ไม่มีอะไรรองรับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ ส่วน whole food ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือจะเป็นพวก เนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เรากินกันง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณโปรตีนดีๆ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับโปรตีนเนี่ยสามารถย้อนคลิปกับวิดีโอกลับไปดูในเรื่องของสัดส่วนโปรตีนที่พี่ออยพูดอย่างละเอียดตรงนั้นไว้ได้เลยนะคะถัดมาข้อที่สองนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ อยากจะสร้างกล้ามเนื้อเติมเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะต้องสร้างนะคะ ก็คือโดยการ weight training นะคะคำถามคือว่าจำเป็นต้อง weight training อย่างเดียวไหมนะคะสำหรับพี่ออยเองแล้วเนี่ยถ้าในตอนเช้าๆเนี่ยพี่ออยจะ cardio โซนสองเพื่อรีดไขมันออกไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ weight training นะคะ cardio อาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็ weight training อีกครึ่งชั่วโมงนะคะทำแบบนี้ค่อนข้างดี การ weight training ถามว่าทำไม ลักษณะของการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะต้องถูกฉีกขาดแต่ไม่ใช่แบบฉีกแบบอักเสบหรืออะไรอย่างนี้นะคะเวลาเรามีการ weight เนี่ยนะคะมันจะมีกล้ามเนื้อเนี่ยที่มันฉีกขาดเล็กๆน้อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวอาจจะเป็นการเมื่อยล้าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยต้องการซ่อมแซมซ่อมแซมโดยการกินโปรตีนเข้าไปพอมันไปซ่อมแล้วมันก็จะไปสร้างเห็นไหมคะว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันสามารถซ่อมแล้วมันก็สร้างได้ดังนั้นเนี่ยนะคะการกินโปรตีนให้ถึงแล้วก็การออกกำลังกายให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะสามารถไปสร้างกล้ามเนื้อได้นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยถามว่าไม่จำเป็นต้อง weight training อย่างเดียวแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้อง balance ระหว่าง cardio กับ weight training cardio ก็คือการวิ่งจ็อกกิ้งว่ายน้ำนะคะตีแบดปั่นจักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ให้มันมีอัตราการเต้นของหัวใจสูงๆนะคะเพื่อเป็นการ warm up ร่างกายก่อนก็ได้หลังจากนั้นก็มา weight training นะคะตอนหลังซึ่งการ weight training เนี่ยจะขอเน้นย้ำไปนิดนึงนะสำหรับคนที่มือใหม่นะคะให้ออกกำลังกายด้วยดัมเบลอันเล็กๆนะคะให้ weight ช่วงไหนหรอถ้าอยากสร้างกล้ามเนื้อนะคะที่ดีควรจะ weight ทั้งตัวนะคะคือ full body นะคะ full body เนี่ยคือนึกภาพออกไหมว่าถ้าเกิดเราต้นขาแข็งแรงกล้ามเนื้อท้องมีแต่ว่าแขนลีบอ่ะอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะถ้าเกิดช่วงบนเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ดัมเบลแค่แบบหนึ่งโลสองโลนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะส่วนสำหรับผู้ชายเนี่ยก็อาจจะหนักขึ้นกว่าได้เพราะกล้ามเนื้อผู้ชายเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่าผู้หญิงนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยพอทำทางการ weight training ด้วยดัมเบลแบบพวกนี้ไปแล้วหรือไม่ก็จะเป็นพวกยางยืดก็ได้นะยางยืดพวกเป็นแบบเอ่อยางยืดเอ่อพวกที่เป็นใช้เป็นแบบว่าสายสลิงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ได้หมดเลยนะคะพอใช้ดัมเบลอันเล็กแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มชินให้มาเปลี่ยนเป็นดัมเบลอันใหญ่นะคะดัมเบลอันใหญ่เพราะว่าพอเราชินแล้วปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันสบายเกินไปมันก็ไม่เกิดการฉีกขาดดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนดัมเบลมาใช้อันใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นนะคะส่วนท่าต่างๆเนี่ยในคลิปนี้พี่ออยขอไม่แนะนำนะคะก็ไปแนะนำในคลิปอื่นๆแล้วกันเนาะในวิธีการออกกำลังกายในการ weight training นะคะสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดเป็นลักษณะของการ free weight เนี่ยมันจำเป็นจะต้อง posture ต้องท่าค่อนข้างต้องเป๊ะนะถ้าเกิดผิดท่าเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายผิดกล้ามเนื้อได้นะคะเราก็จะไปโฟกัสกล้ามเนื้ออื่นๆดังนั้นมาทวนกันนิดนึงนะคะการออกกำลังกายเพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่สามข้อเนาะก็คือในเรื่องของการกินโปรตีนให้ถึงนะคะข้อที่สองในเรื่องของการออกกำลังกายแบบ weight training นะคะข้อที่สามคือกล้ามเนื้อจะต้องฉีกขาดนะคะเพื่อต้องการไปซ่อมแล้วก็ไปสร้างร่างกายซ่อมแซมกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น keyword สามอย่างเนี่ยถ้าไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็ไม่เกิดกล้ามเนื้อแล้วก็ไม่เกิดการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนั่นเองนะคะบางคนบอกว่าขอกินโปรตีนอย่างเดียวแล้วไม่ออกกำลังกายกล้ามจะใหญ่ไหมบอกเลยว่าไม่ใหญ่นะคะมีทำให้บวมมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนเนี่ยนะคะจำเป็นจะต้องออกกำลังกายนะคะบอกเลยนะการลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกกำลังกายเถอะค่ะออกกำลังกายอ่ะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะลดการสะสมไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีระยะยาวด้วยอนาคตด้วยนะคะอ้อ มีประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ บางคนถามว่าทำแบบเนี้ย weight อย่างเงี้ยตอนเช้าหรือตอนเย็นดีนะคะ จริงๆแนะนำให้ทำในตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะแต่สำหรับพี่ออยนะจะทำเฉพาะตอนเช้าเพราะว่าตอนเย็นยุ่งนะคะไม่มีเวลาทำนั่นเองออกไปหานักเรียนในเวลากลับมาค่ำดึกมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าทำงานตอนเช้าแล้วมา weight ตอนเย็นอันนี้ก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับพลังงานของเราที่มีนะคะแต่จำเป็นมากๆเลยนะใครที่ weight training เนี่ยจำเป็นจะต้องใส่พลังงานหรือ carb หรือคาร์โบไฮเดรตของเราไปนั่นเองนะคะใครที่ weight แล้วบอกว่าไม่มีแรงไม่มีกำลังเนี่ยนะคะอันนี้ก็บอกเลยว่าพลังงานในการ weight training เนี่ยค่ะไม่พอหรือถ้าใครสายยิมนะคะถ้าเกิดสายยิมเทรนเนอร์บอกว่าอุ้ยคุณกินแค่นี้คุณน่ะยก weight ไม่ได้หรอกคุณต้องกินคาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมนะคะต่อมื้อต่อวันหรือบางคนบอกกินเป็นกิโลเลยอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะเพราะเนื่องจากว่าพี่ๆเทรนเนอร์เนี่ยนะคะเขา train ออกมาในเรื่องของการยก weight การสร้างกล้ามเนื้อนะคะทางกายภาพดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ดูวิจารณญาณของแต่ละคนสรีระของแต่ละคนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อหรือต้องการ bulking ร่างกายหรือต้องการสร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียวก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่เหมาะสมอย่างถูกต้องเนี่ยจะต้องเดินทางสายกลางนะคะไม่มากไปไม่น้อยไปพลังงานขาเข้าและพลังงานขาออกนะคะจะต้องสมดุลกันดังนั้นเนี่ยการกินอาหารที่ถูกต้องเนี่ยกับการออกกำลังกายมันเลยต้องสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าใครยังงงและสงสัยว่าฉันจะต้องออกกำลังกายยังไงต้องกินอาหารยังไงเพื่อให้ลดไขมันแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปด้วยกันได้นะคะก็สามารถปรึกษาพี่ออยได้นะคะตามช่องทางต่างๆที่พี่ออยแนะนำได้เลยนะก็ใครสะดวกถูกใจนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะให้พี่ออยด้วยแล้วก็แบ่งปันคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็จะมาแบ่งปันสาระดีๆในคลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะ